สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox กับใน map สงครามจักรกลนะครับ ก็สงครามจักรกลก็แบบ จักรกล Lion Man ทุกคน ตรงนี้เป็นจักรกล Lion Man เราสามารถใส่ชุดมันได้ด้วยอะทุกคนลองดูตรงนี้อะ ปึ๊บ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 เหมือนโทนี่สตาร์กเลย ซึ่งฐานทัพเราก็เป็นฐานทัพของโทนี่สตาร์กนะฮะเราก็สามารถใส่ชุด Lion Man ได้นะครับดูโคตรเท่จัด อันนี้เป็นชุดแรกเลยนะที่เราต้องได้ทุกคนนะชุดนี้ ถ้าเรามาแรกๆก็มีชุดหลากหลายแนวมาก โอเคฮะ ก่อนดูอย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อพักคลิปใหม่ๆของผม โอเค ก็มีชุดสูทหลายอย่างมากตอนนี้ ร่างแรกก็เป็นร่างนี้ ร่างธรรมดา ร่างสีแดง ที่ผมได้ร่างอื่นมาเพราะว่าผมได้ไปทำการสุ่มอันนี้มาพวกนี้อะกล่องสุ่ม1กล่องสุ่ม2กล่องสุ่ม3นะฮะ กล่องสุ่ม1ก็จะให้พวกแบบตัวที่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ถ้าเป็นกล่องสุ่ม2อะก็ค่อนข้างใช้งานค่อนข้างดีอยู่ แต่ถ้าเป็นกล่องสุ่ม3อะ กล่องสุ่ม3นี่ถือว่ามีตัวโหดทั้งนั้นเลยนะ ผมก็ได้ตัวสีทองมาตัวนี้ จุ๊บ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  อย่างเท่แล้วก็มีเฮ้ยมี6ตาเนี่ย และก็ภารกิจของเราก็คือเราต้องไปช่วยเมืองต่างๆที่กำลัง เกิดคุกคามทางเพศ เกิดคุกคามนะครับ เราต้องไปช่วย โอเคมา ได้เวลาแล้ว เหาะได้ด้วย เหาะขึ้นบนได้ไหม นี่ก็เหาะได้ฮะ แต่ว่าเราต้องระวังแก๊สเหาะเราหมดด้วยอันนี้ เฮ้ย ทุกคนดูนะ พอเราขึ้นไปที่ฝูงก็ปล่อยปั๊บ เท่มาก อย่า slow motion นาน เหมือนว่าหมู่บ้านแห่งนั้น จะเกิดคุกคามนะครับ ได้เวลาไปช่วยแล้ว จุ๊บ เอ้ย ไอออนแมนมาช่วยแล้ว ยี่กด skill หนึ่ง skill หนึ่งคือการยิงแสงเอ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห เยี่ยม skill สอง skill อะไร ที่ตาย ระเบิดตุ้มเลย มาโอเคเพื่อนเรากำลังช่วยอยู่ตอนนี้ เฮ้ย เอ้ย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 แกมาทำไมฉันเฮ้ยเฮ้ยนี่ แล้วก็เราสามารถต่อยพวกมันได้เอ้ยนี่ damage ยิ่งแรงอยู่นะไอหมัดต่อยอ่ะเพราะว่ามันเป็นเหล็กโอ้อันนี้ชุดเกราะเยอะมาก โอเคมาจากไหนไปทางนั้นเลย พลังแฝงเราหมด นึกว่าไม่มีจำกัดแต่กลับมีจำกัด กระสุน reload นานมากอ๋อต้องกดที่1กด1กด2ค่อนข้างลำบากอยู่2เอ้ยนี่กระเด็นไปเลย เข้ามาดิเข้ามาเข้ามาหมู่บ้านอื่นก็เกิดเหมือนกันเราต้องรีบไปช่วย อีกฝั่งนั้นเฮ้ยยิง หมดแล้วละ ได้เวลาเหาะไปที่อื่นกันแล้วขอแบบนึงขอรับเงินก่อน โอ้โหมันเริ่มมาเยอะมันเริ่มมาเยอะเอาใช้หมัดต่อย ไอ้นี่ sniper ไปลงนรกซะเอ้ย ตายยังโอ้โหตายยากมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอา ตายหมดแล้วหรือ โอเคงั้นเราไปที่อื่นต่อวิว เอ้ยแป๊บหนึ่งนะนี่อ๋อเรามีพลังโจมตีบวก 9.50% อ๋อนี่คือพลังโจมตีของเราฮะ แล้วมีอย่างอื่นไหมชุดเราก็ ถอดออกได้ฮะถอดออกตรงนี้เลยแล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นชุดใหม่ได้อะอย่างเช่นชุดเปลี่ยนสี นี่ชุดหลากสีฮะ จึ๊บ จะเอ๋เปิดหน้ากากได้ แล้วก็ถอดชุดออกเลยอันนี้ก็คือเป็นร้านค้าเติม Robux แล้วก็อันนี้เป็นชุดสูท อันนี้ภารกิจ ตรงนี้ฮะตรงนี้ผมอยากได้มากที่สุดแล้วความสามารถก็คือความสามารถการโจมตีของพวกเรานะ อันนี้ก็คือพลังโจมตีลำแสงนะซึ่งมันมีหลายพลังโจมตีมากผมก็อยากได้อันอื่นบ้างอะ เฮ้ยเลื่อนได้ อ๋อเฮ้ยผมเพิ่งรู้เราสามารถฟื้นได้ตรงนี้อันนี้ฮะเป็นจรวดอันนี้คือจรวดนะมีลำแสงเลเซอร์แล้วก็มีเปลวไฟอันนี้อะไรอ่ะเครื่องยิงระเบิดยิงระเบิดเหรอแล้วก็โล่ฟองระเบิดโฟนิตระเบิดโฟนิตเหรอ อ่ะขอลองฟื้นหน่อยระเบิดโฟนิตแล้วก็ฟื้นแฝงเลเซอร์มาด้วยอ่ะ ขอใช้ skill แฝงเลเซอร์แป๊บหนึ่ง3อาวุธเลยอาวุธที่1ก็เป็นพลังแฝงปกติ อาวุธที่2ก็เป็น ดิฟไฟอาวุธที่3ปิ้วโอ้โหแฝงเลเซอร์แต่ก็มีจำกัดนะ5วินาทีถึงมันจะดาวน์โหลดได้แล้วก็ระเบิดโฟนิตเฮ้ยเราสามารถใช้ฝังอุปกรณ์ได้เหรอผมเพิ่งรู้ไม่รู้มาก่อนเพิ่งเล่นมานานแล้วแต่ไม่รู้อันนี้อะไร อ๋อ คืออะไร ไม่รู้เฮ้ยข้างล่างมีคนบุกโจมตีอยู่ต้องรีบไปช่วยแล้วจ้า เอ้ยมีปาฟูก้าไฟฮะ มาลำแสงเอ้ยตายหาไปซะ เอ้ย พลังที่สี่เฮ้ยเอ้ย อ๋อต้องแบบทำใกล้ๆ เนี่ย จึ๊บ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  ลำแสงพิฆาตเอ้ยจุดได้แล้วก็เอ้ย ตายซะพวกแก ดีไหมอีกไหม เอ้ยเอาหมดแล้วหมดมุกแล้วเอ้ย พลัง ระเบิด เขาเรียกว่าระเบิดพลังงาน โอ้ยชุดเกราะเราพอชุดเกราะเรามันใกล้พังแล้วนะเราก็ต้องโจมตีพวกโจรถึงจะเกราะจะได้กลับมาใหม่ได้อุ้ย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 มีตัว อือหือระเบิดพลังงานไม่ทัน แล้วก็เปิดลำแสงแทน เยี่ยมยอดแล้วมีพลังอะไรอีกไหม อันนี้เป็นเปลวไฟแต่พลังที่ของที่มันราคาแพงที่สุดอะเฮ้ย มีถุงมือธานอสด้วยเหรอ อันนี้คือสแนปลำแฝง power หมัด เท่ เรียกดาวตกโอ้โหแล้ว อ๋อเราต้องปลดล็อกอื่นก่อนอันนี้อะไรอะความสามารถระยะประชิดหมัดอ๋อหมัดอันนี้เป็น ลูกอมหลอดเอามาทำไมก่อน คือจะมาตีได้เหรอแล้วก็มีดาบโลกิ แล้วก็ค้อนทออุ้ยอยากได้ค้อนทออ่ะ มีแค่นี้แม่นบอได้เงินแล้วได้เงินตอนไหนไม่รู้ ใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้เพราะว่าเราต้องใช้3อันงั้นเอาลำแสงออกแล้วก็ ใส่ไฟแทน มา ไหนขอดูไฟหน่อยฟีไฟ อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่ไฟหมายเลข4โอเค ยู โอ้โห เหมือน Lion Man ภาคแรกเลยที่ยิงไฟออกมาฟุ่มแล้วก็ยิงปิ้ว เอ้า ยิงไม่โดน <laughs> พลังไฟ เผาพวกมันให้หมด เอ้ย ก็ค่อนข้างกดยากอยู่นะกด1กด2กด3เนี่ย มาในแสงเลเซอร์ ไม่น่าได้ไม่น่าได้ระเบิดระยะประชิดเอ้ย พลังไฟ เอามาดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ย พวกโจรนี่มันเยอะมากเลยเนี่ย อยู่ที่ไฟ เฮ้ยเครื่องบิน ระวังเฮ้ยเผามัน เครื่องบินของบอสเหรอเนี่ยบอสโจรของหัวหน้าโจรเฮ้ยระเบิดพลังงาน ไอ้ นี่มันพังแล้ว คุณได้เงิน สุ่มกาชา 3,000 สุดยอดจริงๆได้เงิน 3,000 โอเคได้กระเป๋าเป้มาเพิ่มต่อไปก็เป็น เครื่องยิงระเบิดเดี๋ยวลองดู ตรงนี้ต้นไม้เยอะมากเลยนะเนี่ยอันนี้ต้นไม้แบบ โอ้ใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวขอลองฝึกตรงนี้หน่อย อันนี้เป็นพลังไฟเฮ้ย ไฟก็ทำอะไรต้นไม้ไม่ได้ถ้าเป็นพลังระเบิด พลังเฮ้ย โอ้ damage แรงขนาดนั้นเลยเหรอดูไปไกลๆเฮ้ย
Wow.
ความเสียหายวงกว้าง สุดยอด แต่เวลาเผา เผาให้หมดเผาให้หมด เฮ้ยเดี๋ยวติดบั๊กติดบั๊กแล้วติดบั๊กแล้ว พวกเราฆ่ามันกำลังฆ่าอยู่ โอ้โหเอ้ยอะไรอ่ะ ที่เราตุยเปล่า เอ้าตายแล้วก็ไม่ได้ของก็ไม่ได้กาชาปอง ไม่ได้สุ่มกาชา แต่ก็ไม่เป็นไร ขอให้ได้เงินสักนิดหน่อยก็พอ เปิด skill ฟรีเอ้ย skill 4คืออะไร อุ้ย มึงงี้ยิงลูกระเบิดได้4นัดเลยเหรออุ้ย เฮ้ยอย่างนี้ก็ใช้แทงที่ไฟได้แล้วอ่ะ พลังไฟ พลังขึ้นเตาอุ้ย หลบอะไรตรงนี้อุ้ย <laughs> มันโคตรอ้าว จบแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ย หายหมดฟ้าตายหายหมดเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไฟมรณะ มาอีกมาอีก นี่เหมือนมังกรมากเลยนะยิงลูกไฟ มาอีกเด้เฮ้ย แต่ก่อนทำมาตรงนี้ยิงก่อนแล้วกันเฮ้ย ไอ้ ยิงไม่ได้พลังไฟ โอ้ยไม่ได้ปุ่มเลยอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร ไปต่อไปต่อ skill ฟรีพร้อมยิงเลยเอ้ย อันนี้ศาลเจ้าศาลเจ้าศาลเจ้ามีโจรด้วยเอ้ย เขาเรียกโบสถ์ไม่ได้ศาลเจ้า มาดิเอ้ย ไหนข้างในมีเยอะเลยเขาบอก เอามาดิวะ เฮ้ยตายมายังตายมายัง ทุกคนแย่งงานหมดอ่ะแล้วเราได้ทำ quest ไหม นี่ฮะเคาะต้นไม้ก็คือชนต้นไม้30ต้นนั่นแหละคือ quest โอ้โหแล้วก็ไม่บอกให้ตรง แปลจนอ่านไม่ออก ไอ้ตัวโอ้โห ต้นนี้ทำลายไม่ได้มันใหญ่เกินไป <laughs> ทำลายนี่ แบบนี้ต้องชนโอ้ยแก๊สหมดแก๊สหมด เฮ้ยต้องสั่งแก๊สเพิ่มแล้วล่ะแบบนี้ ต้นไม้ไม่ล้มฮะเอาวันนี้ฉันก็แข็งแกร่งขึ้นว้าใครแล้ว ย่า โอเคฮะเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับการแปลงร่างกับสำหรับแมปสงครามจักรกลนะฮะโคตรมันเลยทุกคนทั้งมีสุ่มกาชาแล้วก็สามารถฟื้นความสามารถได้แล้วก็มีอะไรแบบหลายอย่างมากเลยแล้วก็ quest ทำได้ตามใจชอบก็โคตรมันสุดๆเลย map นี้ถ้าเป็น map หุ่นยนต์นะ map นี้ถือว่ามันสุดแล้วหากใครมี map อื่นแนะนำหรือว่าเป็นพวกแบบจักรกลหรือว่าอะไรพวกนี้ก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปผมได้เลยนะ โอเคฮะเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับในเกม Roblox นะครับหากใครอยากให้ผมลงต่อก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ถึง 4,000 sub ด้วยนะครับ งั้นผมก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye กด S อุ้ยโลป้องกัน